กลับมาอยู่กันต่อกับเราสองคนนะคะในรายการ Room Service News ค่ะ ก่อนที่จะไปถึงช่วง Inside Round Up กันนะคะพี่ออนมีอีกหนึ่งข่าวมาฝากกันด้วย
ใช่แล้วนะคะกระแสการลือว่าเลิกกันหรือไม่เลิกกันนี่ไม่ได้มีแค่เกาหลีนะจ๊ะเพราะว่ามีไปถึงที่ฝั่งนู้นเลยนะคะ ฝั่งอเมริกาค่ะ Chad Kroeger นั่นเองนะคะเขาก็มีข่าวเมาส์กันว่าอุ้ยตายแล้วเลิกลากับ Avril Lavigne หรือเปล่านะคะ วันนี้เขาออกมาพูดแล้วค่ะ เป็นยังไงไปฟัง ถึงแม้ว่าจะไม่มีการยืนยันที่ชัดเจนนะคะว่า Chad Kroeger นักร้องนะคะร็อกเกอร์หนุ่มแห่งวง Nickelback ได้แยกทางกับภรรยา Avril Lavigne ตามข่าวจริงหรือเปล่า แต่ว่าข่าวการเลิกราของคู่รักร็อกเกอร์คู่นี้ก็แพร่สะพัดออกไปอย่างรวดเร็วค่ะ เนื่องจากแชดนะคะก็ไม่ได้ไปร่วมงานปาร์ตี้ฉลองวันเกิดครบอายุ 30 ปีของ Avril ที่จัดขึ้นในเดือนกันยายนที่ผ่านมา นอกจากนี้ก็ยังมีคนตาดีนะคะแอบเห็นว่า Chad Kroeger ถอดแหวนแต่งงานแล้วด้วยค่ะ ล่าสุดร็อกเกอร์หนุ่มวัย 39 ปีก็ได้ออกมาโต้ข่าวนี้ด้วยตัวเอง เนื่องจากที่ผ่านมาได้มีการนำเสนอข่าวที่คลุมเครือไม่ชัดเจน จนทำให้แฟนๆ สงสัย รวมถึงครอบครัวของแชดเองด้วยนะคะ ก็สงสัยว่าเขาได้แยกทางกับ Avril จริงหรือเปล่า โดยแชดก็ให้สัมภาษณ์ว่าคุณพ่อของเขาที่อ่านข่าวในทั้งในเน็ตนะคะ ทั้งในหนังสือพิมพ์แท็บลอยด์ก็ได้โทรมาสอบถาม ซึ่งแชดเองก็ไม่อยากจะเชื่อว่าพ่อแท้ๆของตัวเองนี่จะเชื่อข่าวลือแบบนี้ด้วย ค่ะ
Average dream vacation would be
การออกมาให้สัมภาษณ์ของ Chad Kroeger นะคะ เกิดขึ้น
us just staying home for
หลังจากที่ข่าวเตียงหักของเขา และเอวิลลาวิน
a month straight and never leaving the house.
เริ่มทวีความ รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ
Right?
แต่แหล่งข่าวที่เป็น เพื่อนสนิทของทั้งสองคนก็
There's no place
ยืนยันค่ะว่าแชดและเอวิลนั้นก็ยังคงอยู่บ้านหลังเดียวกันแต่ว่าในช่วงหลังๆมานี้นะคะทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันค่อนข้างจะบ่อย
else to be. Abby's favorite color
แต่ก็พยายามปรับความ เข้าใจกัน
It's her favorite neutral.
เนื่องจาก Avril Lavigne ไม่อยากให้ชีวิต แต่งงานของเธอ
Mine was charming dark.
ซ้ำรอยเดิมนะคะกับชีวิตแต่งงานกับเดริกเวบลีย์
Yeah. Charming?
ร็อกเกอร์หนุ่มแห่งวง Sum 41 ที่ลงเอยด้วยการหย่าร้างกันนั่นเองค่ะ
Her best party trick is the as she grabs her <laughs> vodka and takes a slug out of it.
ก็หวังว่าจะไม่เป็นความจริงนะคะจะเป็นแค่ข่าวลือ
ค่ะ ใช่นะก็คงปรับความเข้าใจกันได้
ใช่แล้ว